สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาดักปลาซิวอีกแล้วครับ มาดักปลาซิวแก้มือคลิปที่แล้วครับ รอบที่แล้วเอามุ้งมา 10 อัน บ่หมานเลยครับ <laughs> มื้อนี้เอามุ้งมาหกอันนะครับเด้อ มุ้งหกอัน เหยื่อปลากระป๋องคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวมุ้งมาหน่อย เพราะว่าเหยื่อมันหน่อยนะครับเนาะ เขามันเหลือหน่อย ได้ส่ำนี้ก็เลยเอามุ้งมาแค่หกอันครับ <laughs> ส่วนหมายก็จะเป็นหมายที่ผมเคยมาดักนี่แหละครับ ดักคลิปที่แล้วที่มันบ่หมานนั่นแหละ มื้อนี้ก็เลยมาแก้มือครับ ไปๆ ครับ ลุยดักมุ้งกันเลย เดี๋ยวมันสิค่ำครับ เอาพี่น้อง อันแรกก็ติดักไว้ข้างๆ ไม้นี่แหละครับ ดักไว้ข้างๆ ไม้น้ำตื้นๆ นี่เนาะ ดักแค่พอน้ำท่วมฮูมุ้งเขาก็พอแล้วครับ ฮูปลาเขามุ้งกันเนาะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อไปครับ ครับ อันต่อมาก็เดี๋ยวนี้เลยนะครับเนาะ เอาข้างๆ ป่าหญ้านี่แหละ ในป่าหญ้าจักหน่อย <laughs> เป็นจังได หมานบ่หมานเดี๋ยวก็รู้ครับ ของมันอยู่ในน้ำเนาะ นี่ครับ โอ้ แต่ว่าหญ้ามันดันขึ้น อาจจะพอได้อยู่ เอา โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปครับ ครับพี่น้อง อันต่อมาก็เดี๋ยวนี้นะครับเนาะ ดักไปนำข้างป่าหญ้านี่แหละ เพื่อปลามันเข้ามาหาซุกหญ้าแล้วยามมื้อแลง ผมลืมบอกไปครับ รอบที่แล้วผมดักฝั่งพุ้นนะเด้อ ผมดักฝั่งพุ้น รอบนี้ผมข้ามฝั่งมาครับ ข้ามฝั่งมาได้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปๆ ครับ เบิ่งต่อไปครับ เอานี่จักอันครับพี่น้อง ใกล้ๆ ฝั่งนี่แหละ คือบ่ <laughs> หมานบ่หมานเด้อก็รู้ ของมันอยู่ในน้ำนะครับเนาะ <laughs> ไปๆ ครับ เบิ่งต่อไปครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวแซงสุดท้ายเบิ่งเลยนะครับเนาะ ไอ้สุดท้ายเบิ่งเลย จะค่อยมาพ้อกันยามมื้อเช้าตอนยามหมดแล้วครับ ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานเนาะ <laughs> โอ้ เหงื่อแตกเนาะ คือบ่ เอา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันตอนยามมื้อเช้านะครับเด้อ ไปๆ ครับ มันค่ำแล้ว ครับผมพี่น้อง ทักทายยามมื้อเช้าครับ บ่เช้าปานใดดอก สวยเติบล่ะ แต่ว่าบรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ ฝนลงเม็ดปรอยๆ ครับพี่น้องครับ <laughs> พาพี่น้องมายามไซปลาซิวเหรอครับ เดี๋ยวมายามมุ้งปลาซิว เบิ่งอันแรกกันเลยครับนี่ แรกอยู่นี่ เข้าเรือบักหลายเลย บ่รู้ว่ามีปลาเข้าบ่ <laughs> มีปลาซิวเข้าหน่อยเดียวพี่น้อง แล้วก็มีบักหอยเชอรี่สองสามหน่วย <laughs> บ่แซวสะเลย โอเคครับ เบิ่งอันต่อไปครับ อันแรกบ่แซวสะเลยพี่น้อง อันที่สองเป็นจั่งใด มุ้งคือเอียงๆ <laughs> เบิ่งนำกันครับ ลุ้นนำกันยาวๆ สิหมานหรือมิด อันนี้ โอ้ ปลาซิวหลายเติบอยู่พี่น้อง ปลาซิวน้อยกับบักหอยเชอรี่ <laughs> นี่ครับ หลายเติบอยู่ เข้าบ่เบิด มีบักหอยเชอรี่พร้อม โอเคครับผม พอได้อยู่ดอกอันนี้ หลายกว่าเมื่อกี้อยู่ <laughs> หลายกว่าอันแรก <laughs> ไปๆ ครับ เบิ่งอันต่อไป เบิ่งมุ้งสองอันแล้วพี่น้อง บ่แซวสะจักอัน อันนี้เป็นจั่งใดครับนี่ <laughs> เข้าเรือบักหลายอีกแล้ว เอ๊ะ เป็นไสเบิดนอ ปลาเปือนี่เนาะ โอ้ เหยียบหยังนี่ เปลือกบักหอย ดีบ่บาดขา <laughs> โอ้ มีอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลาย ส่วนหลายเป็นกุ้งฝอยเนาะอันนี้ กุ้งฝอย ปลาซิวบ่ค่อยหลายครับ เอ๊ะ ไปไสเบิดปลาซิวนี่ บ่หิวบ่หรือจั่งใด <laughs> โอเคครับ ไปเบิ่งต่อไปครับ เบิ่งมุ้งมาสามอันแล้วพี่น้อง บ่แซวสะจักอันเลยนะครับเนาะ <laughs> เบิ่งอันนี้เป็นจั่งใดนี่ โอ้ เห็นแต่บักหอยเชอรี่พุ้น เกาะเต็มอยู่พุ้น พุ้นน่ะ บ่เอามันดอกบักหอยเชอรี่ โอ้ อันนี้ก็บ่เข้าคือกันครับพี่น้อง เข้าบ่หลาย มีบักหอยเชอรี่อยู่เนาะข้างใน เอ๊ะ บ่แซวสะจักอันเลย ไปใส่เบิดปลาซิวนี่ โอเคครับ เบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมานี่มุ้งลอยน้ำครับพี่น้อง <laughs> มุ้งคือลอยขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีปลาเข้าบ่แบบนี้ <laughs> เอ๊ะ หญ้ามันดันมุ้งขึ้นครับนี่ มิดต้อยม้อยละมั้งนี่เบิ่งทรงนี่ นั่นว่าแล้ว มีปลาซิวอยู่หน่อยเดียวเองครับนั่น เข้าก็เบิดได้นี่ แต่ว่าคือบ่มีปลาเข้า โอเคครับผม เบิ่งอันสุดท้ายครับ เบิ่งอันสุดท้ายในป่าบัวนี่พี่น้อง เอ๊ะ เข้าเหลือบักหลาย น่าสิมิดอีกแล้วมั้งนี่ บ่แซวสะดอกแบบนี้ เข้าที่เป็นเหยื่อนะครับ มันเหลือหลายเนาะ นี่ครับ มุ้ง นั่น มีปลาซิวอยู่หน่อยเดียวครับ <laughs> พอๆ กันเลย เอ้ย ไปใส่เบิดเนาะเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปล้างให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันผลงานเป็นจั่งใด นี่ครับพี่น้อง ผลงานมุ้งหกอันมื้อนี้ <laughs> ได้บ่ถึงขีดซ้ำพี่น้องครับนี่ มีแต่กุ้งฝอยเนาะ เย้ ช่วงนี้เป็นจั่งใด หากินบ่ค่อยหมานเลยครับ หว่านแหก็บ่หมาน หว่านปลาก็บ่หมาน หว่านแหก็บ่หมาน ดักปลาก็บ่หมานนะครับเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาของการหาอยู่กินแหละครับ เนาะ มีมื้อหมานมื้อบ่ เป็นธรรมดาครับ นี่ก็พอได้กินอยู่ครับนี่ พอได้ทอดกินเล่น <laughs> บ่ซั่นก็แกงใส่หน่อไม้ส้มไปจั่งซั้นเนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสู่ผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ พอได้ป่นอยู่ พอได้ป่นอยู่ครับ